ค่ะนักเรียน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการ ติดสกอตเทปนะคะ ในกระดาษ A4 ของเราให้ติดกับกระดานหรือว่า กระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ ติด4ด้านนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียน ติดตรงกลางด้วยนะคะ เพราะเราจะทำให้สีโทนร้อนกับโทนเย็นอยู่ใน ภาพนี้เลย เมื่อเราเตรียมกระดาษได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสีเลยนะ สีแรกที่เราจะใช้นะคะ เราจะทำให้มันเป็นภาพ สีโทนร้อนก่อนนะ อันนี้เป็นภาพที่เราจะเป็น ภาพที่เราจะทำเนาะ เป็นสีโทนร้อน นะคะ มันก็จะมีสีเหลือง สีออกส้มๆ สีแดงๆนะคะ ส่วนสีดำเนี่ยเอาไว้ที่หลังสุดเลย เริ่มเลยนะคะ เราก็ตักสีของเราเนี่ยนะคะ ใส่จานสี ไม่ต้องเยอะมากนะคะ โดยใช้พู่กันอะพู่กันจุ่มน้ำก่อนนะ เพื่อให้พู่กันมันลื่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตักสี ใส่จานสีไว้ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้พู่กัน นะ จุ่มน้ำ แล้วก็มาแตะที่สีนะคะ แตะแตะแตะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ระบายลงไป เราเริ่มจากระบายจากข้างบน เนี่ยค่ะสะบัดแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็ไปจุ่มน้ำใหม่ ก็มาแตะสี ก็ระบายอีกนะคะ ระบายแบบเต็มพู่กันซ้ายขวา นี่ เกลี่ยสีไปนะ ยังไม่พอไปจุ่มน้ำมาใหม่ แตะสี ระบาย พอได้ประมาณนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราเริ่ม ใช้สี แดงนะคะ มาผสม เราจะเริ่มใช้สีแดงมาผสม นะคะ ครูผสมน้ำนิดๆนะคะ เพื่อให้มันแบบลื่นๆหน่อย เนี่ย พอสีแดงไปผสมกับสีเหลืองนะคะ จะเกิดเป็นสีส้มๆขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย นะคะ เราค่อยๆนะคะ ค่อยๆระบาย สีแดงมาเพิ่มหน่อย อันนี้เรียกว่าการผสมสีแบบผสมในภาพไปเลยนะคะ ให้สีมันผสมกันในภาพไปเลย ผสมกันในกระดาษเลย โดยที่เราไม่ได้ไปผสมในจานสี หรือใครจะผสมสีส้มในจานสีก่อนก็ได้นะ แต่อันนี้ก็เป็นวิธีการเกลี่ยสีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยแล้วข้างบนนะคะ เกลี่ย ให้มันเข้ากันโดยการล้างพู่กันซับหมาดๆแล้วก็มาเกลี่ย นะคะ ถ้ามันยังเห็นรอยต่ออีกล้างซับหมาดๆคราวนี้เอาสีเหลือง นะคะสีเหลืองมาแล้วเกลี่ย นะคะมันก็จะได้เป็นท้องฟ้าโทน ส้มๆเหลืองๆแล้วนะ คราวนี้ บริเวณด้านล่างนะคะเอาสีเหลืองมา ลงฟืบข้างล่างเราจะทำเป็นประมาณเหมือน แม่น้ำทะเลอะไรเงี้ยที่เวลาพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ มันตกลงไปในน้ำอ่ะ นะคะ แล้วก็ไล่แบบเดิม ไล่สีด้านล่างแบบเดิมอีก ล้างพู่กัน เอาสีแดงมา แล้วก็เกลี่ยแดงเข้ามาหาเหลืองเบาๆมือนะคะเกลี่ยแบบเบาๆมือเพราะว่าถ้าเรามือหนักปุ๊บมันจะทำให้ สีแดงเต็มภาพไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่อยๆล้างพู่กันซับหมาดๆแล้วก็เอามาเกลี่ย ล้างพู่กันซับหมาดๆแล้วก็ไปจุ่มสีเหลืองมา แล้วก็มาเกลี่ยรอยต่อฟืบนะคะ เนี่ยเราก็จะไม่เห็นรอยต่อของสี นะแต่ตรงนี้เราต้องการให้มันเห็นเพราะว่ามันจะเป็นเส้นขอบฟ้า นะคะเส้นตรงนี้เป็นเส้นขอบฟ้า ที่แบ่งระหว่างท้องฟ้ากับผืนน้ำเนาะ เนี่ยค่ะเราแค่ทำแค่นี้ ในส่วนของ background ไว้ก่อนนะคะทำในส่วนของ background ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรา จะมาฝึกลงสีก้อนเมฆกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะทำเป็นสีโทนเย็นนะคะ อีกฝั่งทำเป็นสีโทนเย็น ซึ่งสีโทนเย็นเราจะเลือกอะไรก็ได้ที่เราโทนเย็นที่เราต้องการ โทนเขียว โทนน้ำเงิน โทนฟ้า โทนม่วงน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ได้หมดเลยที่เป็นโทนเย็นนะคะ อันนี้ก็มันจะเป็นแบบเหมือน อันนี้เป็นน้ำมันก็จะมี แสงพระอาทิตย์สะท้อนมาในน้ำหน่อย นะคะ เดี๋ยวข้างล่างจะเป็น เหมือนทุ่งหญ้าสีดำเราเว้นไว้ก่อนนะคะ ข้างล่าง เนี่ยตรงแถวข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นทุ่งหญ้าสี ดำๆ เป็นภาพย้อนแสงนะคะนักเรียนนะ เราก็ยังไม่ต้องตกแต่งข้างล่างมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีสีดำทับอีก นะคะ เนี่ยตอนนี้ให้เราได้ตัวภาพแบบนี้ นะ นะคะ ส่วนข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยเติมสีดำทีหลังนะคะ นี่เราก็จะได้ตัวภาพแบบนี้ โดยที่อันดับต่อไปเราจะต้องเติมอะไรก้อนเมฆเนาะเราถึงจะได้ ลักษณะแบบนั้น แบบเมื่อกี้นี้นะคะ โอเคมาเติมก้อนเมฆกันต่อ ก้อนเมฆเราจะใช้เป็นสีขาว นะคะ สีขาวเราก็ใส่จานสีนะ เราก็มาใช้การแบบเหมือน แต้มแบบแตะๆลงไปอ่ะ เนี่ย ก็แตะๆลงไป แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ย มาแบบเหมือนเกลี่ยๆด้านล่างเขาหน่อย นะคะเกลี่ยๆด้านล่างเขาหน่อย ไว้ทำให้ก้อนเมฆแบบดูฟุ้งๆอะนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีมาแต้ม นะคะเราจะทำก้อนเมฆซ้อนกี่ก้อนก็ได้นักเรียนนะคะ แล้วก็แตะๆ นะคะแตะๆด้านล่างนะ ด้านล่างแตะๆ เนี่ยนะคะเห็นไหม เราทำก้อนเมฆกี่ก้อนก็ได้ให้มันฟูๆ นี่ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วเราอาจจะเติมพระอาทิตย์ให้มันเห็นชัดเจนอีกนิดนึงก็ได้ เวลาใช้สีเสร็จต้องคอยล้างพู่กันนะ ซับหมาดๆสมมติครูจะเติมพระอาทิตย์ลงไปสักดวงหนึ่งครูอาจจะเติมพระอาทิตย์ลงไปดวงหนึ่งที่เหมือนแบบก้อนเมฆบังอยู่ เราก็สามารถเติมได้นะแล้วแต่เราเลยนะ พระอาทิตย์อาจจะอยู่ต่ำลงมาหน่อยอีกก็ได้ เนี่ยเราทำตัว background อย่างเงี้ยให้ได้นะคะทำตัว background แบบนี้ให้ได้